สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับวัฏจักรหินนะคะ ซึ่งวันนี้คุณ Krusangduan ทองอบจะพานักเรียนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับวัฏจักรหินนะคะ นักเรียนทราบมาแล้วว่าโลกของเรานี้เป็นดาวเคราะห์หิน ซึ่งมีอายุ มาแล้วนะคะไม่ต่ำกว่า 4,600 ล้านปีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ยจึงมีหินมากมายหลายชนิดเลย ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับวัฏจักรของหินหรือหินที่มันเกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมันมาจากไหนกันนะคะ สำหรับวัฏจักรของหินนะคะ ความหมายของก้อนหินเนี่ยที่เรารู้จักกันนะคะ หมายถึงมวลของของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด ที่รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ แบ่งออกเป็น 3 ชนิดใหญ่ๆนะคะ ชนิดที่ 1 คือหินอัคนีค่ะ หินอัคนีเกิดจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกแทรกดันขึ้นมาแล้วตกผลึกเป็นแร่ต่างๆ เย็นตัวลงแล้วจับตัวแน่น เป็นหินที่ผิวโลกแบ่งเป็น 2 ชนิดนะคะ แบ่งเป็น 2 ชนิดดังต่อไปนี้คือ 1 หินอัคนีแทรกซ้อน เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างช้าๆของหินหนืดใต้เปลือกโลกนะคะ หินพวกนี้ก็ได้แก่เช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์และก็หินแกรบโบนะคะ ชนิดที่ 2 คือหินอัคนีพุ หรือหินภูเขาไฟ เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วของหินหนืดที่ดันตัวขึ้นมานอกผิวโลกเป็นลาวาก่อน พอเป็นลาวาก็จะมีผลึกแร่ขนาดเล็ก หรือไม่เกิดผลึกเลยนะคะ ตัวอย่างหินในกลุ่มนี้ก็คือหินบะซอลต์และก็หินแอนดีไซต์หินไรโอไลท์ค่ะ สำหรับกระบวนการเกิดตามรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ง่ายก็คือโลกของเราเนี่ยจะมีภูเขาไฟอยู่ค่อนข้างกระจายตัวอยู่รอบทั่วโลกนะคะ ประเทศไทยของเราก็จะมีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขากระโดง นักเรียนเคยไปเที่ยวไหมคะ แต่เป็นปล่องภูเขาไฟที่เย็นตัวแล้วนะคะ ประเทศไทยจึงไม่มีบริเวณที่จะเกิดภูเขาไฟทะลุขึ้นมาได้นะคะ ลักษณะของภูเขาไฟทะลุขึ้นมาก็จะเป็น ช่องปล่องภูเขาไฟแล้วก็ไหลตัวออกมานะคะ หินชนิดที่ 2 กลุ่มที่ 2 เมื่อกี้หินอัคนีเป็นกลุ่มที่ 1 นะคะ ทีนี้เป็นหินชั้น หินชั้นหรือหินตะกอนเป็นกลุ่มที่ 2 เกิดจากการทับถมการสะสมตัวของตะกอนต่างๆ เช่นเศษหินแร่กรวดทราย ดินที่ผุพังนะคะ แล้วก็จะมี ธรรมชาติมาช่วยเติมหินเหล่านี้ให้มันมีรูปร่างแปลกๆเราไปออกไปนะคะ นั่นก็คือ น้ำลม น้ำแข็งคลื่นในทะเลนะคะ หินชั้นแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดใหญ่ๆตามเนื้อหินนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของหินชั้น หินชั้นก็จะอย่างเช่นหินทราย แสดงชั้นเฉียง หินทรายสลับหินชั้นดินดาน หินกรวดมนนะคะหินชั้นมีอยู่ 2 กลุ่ม ก็คือ 1 กลุ่มหินชั้นเนื้อผสม เป็นหินชั้นที่เป็นเนื้อเดิมของหินตะกอน มีพวกกรวดทรายหินดินนะคะ ตัวอย่างในหินกลุ่มนี้ก็คือหินทราย หินดินดาน หินกรวดมนค่ะ แล้วก็ชนิดที่ 2 ของหินชั้นนะคะ ก็คือหินชั้นเนื้อประสาน ประสานก็คือเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตัวอย่างในกลุ่มหินเหล่านี้ก็คือหินปูน หินเชิร์ช เกลือหิน ถ่านหิน เป็นต้นนะคะ ทีนี้กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 ของหินบนโลกของเราได้แก่หินแปรนะคะ กลุ่มนี้คือเกิดจากการแปรสภาพโดยการกระทำความร้อน ความดันและปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เนื้อหินแร่ประกอบหินและโครงสร้างเปลี่ยนไปจากเดิม แบ่งได้เป็น 2 แบบก็คือแปรสภาพบริเวณไพศาล หมายความว่าไง หมายความว่าแปรสภาพออกเป็นบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นแผ่นเดียวนะคะ ตัวอย่างหินในกลุ่มนี้ก็ได้แก่หินไนท์หินชีส แล้วก็หินชนวน ส่วนแบบที่ 2 ก็คือแปรสภาพไปตามพื้นสัมผัส โดยความร้อนปฏิกิริยาทางเคมี ที่เกิดขึ้นมากับหินหนืดมาสัมผัสกับหินท้องที่ แต่ไม่มีอิทธิพลต่อความดันมากนักนะคะ ตัวอย่างหินพวกนี้ก็ได้แก่หินอ่อน หินควอตไซต์ค่ะ อันนี้คือรูปของตัวอย่างของหินนะคะ หินชนวน หินไนส์แล้วก็หินควอตไซต์นะคะ สรุปง่ายๆ คุณครูฝากงานให้นักเรียนนิดนึง ให้นักเรียนสรุปการเกิดหินวัฏจักรของหินในหน้านี้นะคะ ลงไปในสมุดงาน โดยให้นักเรียนใส่จินตนาการเข้าไป เติมการ์ตูนให้หน่อยให้มันสวยงามนะคะ อันนี้ส่งคุณครู หลังจากที่นักเรียนดูคลิปนี้เสร็จแล้ว นักเรียนไปทำลงในสมุดงาน แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สรุปว่าวัฏจักรของหินหรือ rock cycle นะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของหิน 3 ชนิด มีหินอะไรบ้างนะคะ หินอัคนี หินชั้น แล้วก็หินแปร หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ จึงทำให้โลกของเราเนี่ยมีหิน มีก้อนหินให้เราได้เห็นอยู่จนทุกวันนี้นะคะ มีแบบทดสอบ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้ว แต่ถ้าใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็กลับมาทำแบบทดสอบนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ นักเรียนสามารถเลื่อนไปดูได้ทีละข้อ แล้วก็ตอบคำถาม อันนี้ฝากไว้ให้นักเรียนทำในสมุดงานนะคะ สมุดงานของนักเรียนนะคะแล้วก็เมื่อกี้คุณครูบอกไว้แล้วว่าให้นักเรียนวาดภาพวัฏจักรของหิน โดยใส่จินตนาการ ใส่ความรู้ ใส่รูปแบบให้มันสวยงาม แล้วก็นำส่งคุณครู อันนี้ฝากไว้ทำในสมุดงานนะคะสำหรับวันนี้วัฏจักรของหินเอาแบบย่อๆ ง่ายๆ อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวคราวต่อไปเรามาศึกษาหินแต่ละชนิดให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ